สวัสดีครับ พบกับช่อง Sky Goes Around นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เนี่ยจะมีการเปิดใช้อุโมงค์รถไฟทางคู่ที่ยาวที่สุดในไทย อุโมงค์ผาเสด็จ เปิดอุโมงค์หินลับ แล้วก็เปิดเดินรถไฟทางคู่สายอีสาน ช่วงตั้งแต่สถานีบันไดม้าถึงสถานีคลองขนานจิตรด้วยนะครับ เราก็อยู่บนขบวนรถด่วนที่ เจ็ดหนึ่ง ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ซึ่งตอนนี้ก็มีฝนตกนะครับ วันนี้เราก็นั่งขบวนนี้มาตั้งแต่กรุงเทพอภิวัฒน์เลย ขบวนนี้จะเป็นขบวนแรกสำหรับเที่ยวขาขึ้นจากกรุงเทพในการเข้าใช้อุโมงค์รถไฟผาเสด็จเลยครับ ขบวนรถไฟก็กำลังเคลื่อนออกจากย่านสถานีมาบกระเบาครับ ตัวอาคารสถานีมาบกระเบาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวก่อนรถไฟจะเข้าอุโมงค์ เรามาดูภาพกราฟิกกันก่อนครับ เส้นสีเหลืองจะเป็นทางสายเดิมที่รถไฟโดยสารจะไม่ใช้เส้นทางนี้แล้ว ส่วนเส้นสีแดงจะเป็นรถไฟทางคู่ใหม่ที่เพิ่งเปิดให้บริการครับ หลังออกจากสถานีมาบกระเบามา ทางสายเดิมจะมีจุดสับรางแยกออกไป เป็นรางเดี่ยวครับ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนมิตรภาพ แล้วทั้งสองทางก็จะโค้งซ้าย ขนานกันมา และก็จะมาแยกกันตรงจุดนี้ครับ ทางสายเดิมจะโค้งขวาแยกออกไป เพื่อไปวิ่งอ้อมภูเขาตามสภาพภูมิประเทศ ส่วนรถไฟทางคู่ใหม่จะวิ่งตรงเข้าอุโมงค์ผาเสด็จไปเลย เส้นสีส้มจะเป็นช่วงที่รถไฟต้องวิ่งอยู่ในอุโมงค์นะครับ นี่ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าทางสายเดิมเนี่ยอ้อม โค้งไปโค้งมาตามเขา ทำให้เสียเวลา แล้วทางสายเดิมจะเข้าสถานีผาเสด็จครับ ซึ่งหลังจากรถโดยสารทุกขบวนมาวิ่งในอุโมงค์เส้นใหม่ ก็จะปิดตัวสถานีผาเสด็จไปครับ ซึ่งทางสายเดิมถึงแม้จะไม่มีรถโดยสารวิ่งอีกแล้ว แต่ก็ยังมีรถสินค้าขนปูนของ ที พี ไอ ที่ยังต้องใช้อยู่นะครับ ทางคู่เส้นใหม่ก็จะตัดลอดอุโมงค์ ตัดตรงไปเลย ไม่ต้องอ้อมเขาอีกต่อไป จะทำให้รถไฟทำเวลาได้ดีขึ้นมากๆเลยครับ แล้วก็จะถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นอีกด้วย หลังจากนั้นทางเดิมจะจอดสถานีหินลับ ซึ่งก็จะปิดตัวลงเช่นเดียวกับสถานีผาเสด็จเลยครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับปากอุโมงค์ผาเสด็จอีกฝั่งพอดีเลย หลังทางคู่ใหม่ออกจากอุโมงค์มาแล้ว ก็จะโค้งขวาแล้วตรงไปเรื่อยๆครับ นี่จะเห็นว่าตรงนี้ทางเดิมก็ยังต้องโค้งตามภูเขาอยู่นะครับ หลังจากนั้นทางคู่ใหม่จะวิ่งลอดอุโมงค์หินลับครับ อุโมงค์นี้จะเป็นอุโมงค์สั้นๆ แล้วก็จะโค้งขวา ก่อนขึ้นทางยกระดับมวกเหล็ก เส้นทางก็จะใช้รางเบี่ยง รวมเข้าสู่เส้นทางเดิมครับ รถไฟก็กำลังโค้งซ้ายตามแผนที่กราฟิกเลยครับ ซึ่งขบวน เจ็ดหนึ่ง ที่เรานั่งมาจะเป็นขบวนแรกสำหรับเที่ยวขาขึ้นจากกรุงเทพ ส่วนขบวนเที่ยวปฐมฤกษ์จริงๆเนี่ยจะเป็นขบวนรถด่วนที่ เจ็ดสอง อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ก่อนที่ขบวนนี้จะลอดอุโมงค์ผาเสด็จ ขบวนรถด่วนที่ เจ็ดสอง ก็ได้ลอดอุโมงค์มาก่อนแล้วนะครับ เราก็มีภาพให้ดูด้วยตอนที่ขบวน เจ็ดสอง กำลังลอดอุโมงค์ผาเสด็จ เป็นขบวนแรกเลยในคลิปก่อนหน้าเราก็เคยพามาชมอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในไทย บริเวณตรงปากอุโมงค์ฝั่งนี้แล้วนะครับ ซึ่งก็มีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆ บริเวณจุดนี้อีกฝั่งของเราก็จะเป็นทางเดิมที่จะโค้งขวาออกไป วิ่งตามโค้งภูเขา แล้วก็จะจอดสถานีผาเสด็จและหินลับครับช่วงแรกๆของการเปิดอุโมงค์จะใช้แค่อุโมงค์เดี่ยวฝั่งขาล่องเข้ากรุงเทพ เดินรถแบบทางเดี่ยวไปก่อนนะครับ ก็คือปากอุโมงค์ฝั่งที่เรากำลังเข้าครับ ส่วนอีกอุโมงค์เนี่ยที่เป็นฝั่งขาขึ้นออกจากกรุงเทพ จะยังไม่เปิดใช้งานเนื่องจากยังไม่พร้อมครับ ซึ่งอุโมงค์แห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และก่อสร้างเสร็จตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความยาวของอุโมงค์รวมทั้งสิ้น ห้าจุดสี่ กิโลเมตร กว้าง เจ็ดจุดห้า เมตร แล้วก็สูง แปดจุดห้า เมตรครับ ใช้ขนาดรางกว้าง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร เท่าขนาดรางรถไฟเดิมในปัจจุบัน พอรถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์มา เราจะเห็นนะครับว่าฝุ่นภายในอุโมงค์เนี่ยเยอะมากเลยครับ เวลารถไฟวิ่งผ่านก็จะฝุ่นกระจายคละคลุ้งไปทั่วเลย ซึ่งทราบมาว่าก่อนเปิดให้บริการเนี่ยผู้รับเหมาก็ได้ใช้พัดลมเป่าอัดอากาศ เพื่อไล่ฝุ่นออกมาแล้ว แต่ว่าเราก็จะยังเห็นนะครับว่ามีฝุ่นสะสมค้างอยู่ในอุโมงค์เนี่ยเต็มเลยครับ นี่ครับเราจะเห็นนะครับว่าภาพมัวเลย ซึ่งหลังจากเปิดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมไปแล้วเนี่ย ก็จะได้ข้อร้องเรียนมากมายเลยนะครับว่า อ่า ขบวนแรกๆที่วิ่งเข้าไปเนี่ยฝุ่นคละคลุ้งเลยครับ ผู้โดยสารเนี่ยตลบอบอวนทั้งขบวนเลย ซึ่งขณะนี้นะครับ รฟท.ก็ได้ปิดอุโมงค์แห่งนี้ชั่วคราว เป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อให้ผู้รับเหมาเนี่ยฉีดล้างน้ำไล่ฝุ่นออกจากภายในอุโมงค์ทั้งหมดครับ แล้วก็จะเปิดให้บริการให้รถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์ผาเสด็จอีกครั้ง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ สำหรับเส้นทางเดิมนั้น รถไฟโดยสารทุกขบวนก็จะไม่วิ่งไปเส้นทางนั้นแล้วครับ จะปิดตัวสถานีผาเสด็จและสถานีหินลับลง เหลือไว้แค่รถขนปูนของ ที พี ไอ ซึ่งทางรถไฟสายเดิมก็เป็นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เป็นทางรถไฟสายแรกในประเทศไทย แล้วก็จะมีชะง่อนหินผาเสด็จ ซึ่งก็มีคนแวะเวียนไปถ่ายรูปสักการะเยอะเลยครับ ตอนนี้ผู้โดยสารในขบวนรวมถึงเราด้วยก็ปิดจมูกอยู่ครับ เนื่องจากผงฝุ่นที่มาจากปูนเยอะมาก หากสูดดมเข้าไปเนี่ยมากๆเนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ครับ ขณะนี้อุโมงค์ผาเสด็จก็ได้ปิดชั่วคราวไปก่อนนะครับ เนื่องจากได้ข้อร้องเรียนว่าฝุ่นภายในอุโมงค์เนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องมารอดูอีกครั้งในวันที่ สิบสอง สิงหานะครับ ว่าเมื่อเปิดแล้วจะฝุ่นในอุโมงค์เยอะอีกไหม ซึ่งในการปิด สิบสี่ วันเนี่ยผู้รับเหมาก็จะเข้ามาฉีดล้างน้ำภายในอุโมงค์ให้ฝุ่นออกไปทั้งหมดครับ ซึ่งเดี๋ยวเมื่อเปิดครั้งที่สองเนี่ยก็คาดว่าจะไม่มีปัญหานี้แล้ว ปัญหานี้จะเกิดเฉพาะตู้รถไฟแบบพัดลมเท่านั้นครับ ที่จะโดนฝุ่นเยอะๆแบบนี้ แต่ตู้ปรับอากาศเนี่ยจะไม่มีปัญหานี้ครับ เนื่องจากเป็นตู้แบบปิด ในขบวนของเราเนี่ยก็จะมีตู้ปรับอากาศพ่วงมาด้วยครับ เดี๋ยวเราจะขอมาเล่าถึงมาตรการความปลอดภัยในการใช้อุโมงค์แห่งนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยจะมีระบบป้องกันอะไรบ้าง อย่างแรกหากขบวนรถไฟจอดชำรุดภายในอุโมงค์ก็จะมีทางเดินอพยพฉุกเฉินนะครับ ตลอดแนวความยาวอุโมงค์เลยตั้งแต่ปากฝั่งหนึ่งไปถึงปากอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งทางเดินเนี่ยก็มีความกว้างมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ สามารถเดินต่อเรียงเป็นแถวได้สบายๆเลย อย่างที่สองก็จะเป็นไฟส่องสว่างภายในอุโมงค์ครับที่เราเห็นอยู่ ซึ่งไฟส่องสว่างนี้เนี่ยจะเปิดทำงานก็ต่อเมื่อขบวนรถไฟวิ่งเข้ามาในอุโมงค์เท่านั้นครับ มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่ แล้วก็ไฟส่องสว่างเนี่ยจะอยู่ห่างกันทุกระยะ สิบ เมตรครับ อย่างที่สามเนี่ยก็จะมีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ อ่า เพื่อบันทึกเหตุการณ์และก็ติดตามสถานการณ์รถไฟที่อยู่ภายในอุโมงค์ครับ อ่า อันนี้ก็จะมีทุกระยะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรครับ อย่างที่สี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ดับเพลิงครับที่เราเห็นเป็นกล่องสีแดงๆติดอยู่ข้างอุโมงค์ ซึ่งก็จะติดตั้งไว้ทุกระยะ หนึ่งร้อย เมตรครับ หากเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในอุโมงค์เนี่ยก็จะมีสายฉีดน้ำดับเพลิงครับ อย่างที่ห้าจะเป็นทางหนีไฟครับที่เราเห็นเป็นป้ายสีเขียวๆ จัดให้มีทุกระยะประมาณ ห้าร้อย เมตรครับ สำหรับอพยพจากอุโมงค์อีกฝั่งที่เกิดเหตุ ไปอุโมงค์อีกฝั่งที่ปลอดภัยครับ ก็คือเชื่อมขาขึ้นกับขาล่อง นอกจากนี้นะครับ ภายในอุโมงค์ก็ยังมีพัดลมระบายอากาศทุกๆระยะ สามร้อย เมตรด้วยครับ เพื่อให้ภายในอุโมงค์เนี่ยมีอากาศถ่ายเทที่เพียงพอ ก็ถือว่าอุโมงค์แห่งนี้มีระบบป้องกันเหตุฉุกเฉินในระดับสากลได้อย่างครบครันเลยนะครับ ถ้าแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นภายในอุโมงค์ได้แล้ว นี่ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ท่องเที่ยวใหม่ของรฟท.เลย อุโมงค์ผาเสด็จแห่งนี้ก็ได้โค่นแชมป์อุโมงค์ขุนตาลที่ยาว หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ครองแชมป์มานานมากๆไปแล้วครับ อุโมงค์ผาเสด็จก็จะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในไทย เป็นระยะเวลา สี่ ปี หลังจากนั้นก็จะโดนอุโมงค์งาวในเส้นทางรถไฟทางคู่สายใหม่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ โค่นแชมป์อุโมงค์นี้ครองอันดับหนึ่ง ในอุโมงค์ยาวที่สุดในไทยครับ อุโมงค์ผาเสด็จจะยาว ห้าจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตร ส่วนอุโมงค์งาวเนี่ยจะยาวถึง หกจุดสองสี่ กิโลเมตรเลยครับ อุโมงค์งาวจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งก่อนจะเปิดอุโมงค์งาวนับตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อุโมงค์ผาเสด็จก็จะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในไทยระยะหนึ่งเลยครับ ส่วนแนวรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งของเราครับ ตรงไหนที่รถไฟทางคู่มีอุโมงค์ รถไฟความเร็วสูงก็จะมีอุโมงค์เหมือนกันเลยครับ อย่างรถไฟทางคู่ลอดอุโมงค์ผาเสด็จ รถไฟความเร็วสูงก็จะลอดอุโมงค์มวกเหล็กเช่นกันเลยครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราขอพูดลงเฉพาะของรถไฟทางคู่นะครับ อ่า นี่นะครับเราก็จะเห็นป้ายเขาเขียนว่าอุโมงค์หินลับไปอีก สอง กิโลเมตร หลังจากที่ขบวนรถไฟของเราออกจากอุโมงค์มาก็สังเกตเห็นว่าผู้โดยสารในขบวนรู้สึกโล่งใจกันทุกคนเลยครับ ที่พ้นเขตฝุ่นตลบอบอวนมาแล้ว ขบวนรถไฟของเราก็กำลังจะโค้งขวาครับ แล้วโค้งขวาเสร็จก็จะวิ่งตรงยาวเข้าอุโมงค์หินลับ ตามแผนที่กราฟิกเลย มีป้ายเขียนว่าอุโมงค์หินลับไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ณ ตอนนี้เส้นทางที่เปิดตั้งแต่ออกจากสถานีมาบกระเบามา ตรงเข้าอุโมงค์ผาเสด็จ เข้าอุโมงค์หินลับ แล้วก็เบี่ยงกลับเข้าทางเดิมก่อนเข้าสถานีมวกเหล็กเนี่ยนะครับ อ่า ขณะนี้ยังเดินรถแบบทางเดี่ยวอยู่ เนื่องจากทางคู่เนี่ยระบบยังไม่พร้อมครับ อ่า เมื่อเดินรถทางคู่เต็มระบบเนี่ยรถไฟขาขึ้นจากกรุงเทพเนี่ยจะต้องไปวิ่งอีกรางหนึ่งครับ ที่เราเห็นตรงหน้านี่เลย ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันอีกทีนะครับ ว่ารถไฟทางคู่ตั้งแต่มาบกระเบาลอดอุโมงค์แล้วก็ออกมวกเหล็กเนี่ยจะเปิดวิ่งทางคู่แบบเต็มระบบได้เมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาจากระบบอาณัติสัญญาณยังไม่พร้อมครับ อ่า เดี๋ยวระบบอาณัติสัญญาณพร้อมเนี่ยก็น่าจะเปิดแบบทางคู่วิ่งสวนกันได้ครับ ซึ่งผมคิดว่าปลายปีนี้น่าจะเปิดวิ่งทางคู่ได้ ถ้าท่านผู้ชมเคยชมคลิปก่อนหน้านี้ของเรา วันที่เราเข้ามาถ่ายอุโมงค์หินลับเนี่ยจะเข้ามายากมากๆเลยนะครับ อ่าทางจะเป็นลูกรังตลอดแนวเลย แล้วก็ขับรถมายากมากๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะนั่งรถไฟผ่านจุดที่เรามาลงพื้นที่ถ่ายในวันนั้นอีกครั้งครับ มีป้ายเขียนว่าอุโมงค์หินลับไปอีก ห้าร้อย เมตรครับ ป้ายแบบนี้จะมีติดทุกระยะเลย อุโมงค์หินลับเนี่ยก็จะเป็นอุโมงค์ที่ระยะทางสั้นมากๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวรถไฟของเราก็กำลังจะเข้าอุโมงค์หินลับนะครับ อุโมงค์แห่งนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาฝุ่นตลบอบอวนนะครับ เนื่องจากระยะทางสั้นมาก อากาศระบายได้อย่างทั่วถึง สำหรับอุโมงค์หินลับ ลักษณะทางกายภาพจะต่างกับอุโมงค์ผาเสด็จนะครับ อุโมงค์ผาเสด็จจะเป็นอุโมงค์คู่แบบทางเดี่ยว ส่วนอุโมงค์หินลับเนี่ยจะเป็นอุโมงค์เดี่ยวแบบทางคู่ สำหรับตัวอุโมงค์หินลับเนี่ยก็จะกว้าง สิบเอ็ด เมตร สูง เจ็ดจุดสาม เมตร แล้วก็ระยะทาง สองร้อยหกสิบห้า เมตรครับ นี่นะครับ พอรถไฟเข้าอุโมงค์เราก็จะเห็นแสงสว่างอีกฝั่งอยู่ด้านหน้าของเราเลย เราก็ได้ออกจากอุโมงค์รถไฟหินลับเรียบร้อยแล้วครับ อ่า เดี๋ยวขบวนรถไฟของเราจะชะลอหยุดก่อน คาดว่าน่าจะรอสัญญาณให้ทางด้านหน้าครับ เนื่องจากตอนนี้มีฝนตกตลอดทางเลยนะครับ บางทีเนี่ยหยดน้ำอาจจะมาโดนเลนส์กล้องได้ ทำให้ภาพขุ่นมัวบ้าง เราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เราก็พยายามเช็ดออกอยู่เรื่อยๆครับ เนื่องจากมีท่านผู้ชมขอให้พาไปชมช่วงปลายของทางยกระดับมวกเหล็ก ที่ยังเวนคืนสร้างต่อไม่ได้ เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะพาไปชมเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากผ่านจุดนี้ไป รถไฟของเราก็จะเบี่ยงกลับเข้าสู่ทางเดิมครับ ถ้าตรงขึ้นไปก็จะไปทางยกระดับมวกเหล็กตามแผนที่กราฟิกเลย เราก็จะเห็นนะครับว่าขบวนรถไฟเนี่ยจะวิ่งผ่านประแจสับราง เพื่อใช้รางเบี่ยงเข้าสู่ทางระดับพื้นดินเดิมครับ ในอนาคตหากทางยกระดับมวกเหล็กสร้างเสร็จพร้อมแล้ว รถไฟก็สามารถวิ่งตรงขึ้นทางยกระดับไปได้เลย ทางยกระดับมวกเหล็กพร้อมสถานีมวกเหล็กยกระดับใหม่เนี่ย ก็สร้างเสร็จมาเป็นเวลา สอง ปีแล้วนะครับ คาดว่าทางยกระดับมวกเหล็กนี้จะเปิดให้ใช้งานได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ใช่ ถือว่าโชคดีนะเนี่ยขบวนแรกเที่ยวแรกเนี่ย ตอนนี้ก็ไปเล่าเขาได้เนี่ย
นี่นะครับ เราจะเห็นว่ามีแผงกั้นมาปิดไว้ชั่วคราวก่อน ป้องกันคนบุกรุกขึ้นไปด้านบน นี่ก็จะเป็นสถานีมวกเหล็กใหม่บนทางยกระดับนะครับ อ่า ซึ่งผมมองว่าทำไมหลังคามันเป็นหย่อมๆอย่างนั้น เวลาฝนตกน่าจะกันไม่ได้เลยนะครับ เอาจริงๆเพราะว่ามันเว้นช่วงเปิดไว้ด้วยครับ เรามาดูภาพกราฟิกกันต่อครับ เส้นสีแดงคือเส้นทางที่ต้องวิ่งในปัจจุบัน ส่วนเส้นสีฟ้าคือทางยกระดับมวกเหล็ก หลังจากเบี่ยงเข้าสู่ทางเดิมมาแล้ว ผ่านสถานีมวกเหล็กใหม่มาแล้ว ทางที่วิ่งก็จะอยู่ระดับพื้นดิน ขนานกันไปกับแนวทางยกระดับเลยครับ หลังจากนั้นจะจอดสถานีมวกเหล็กเดิม แล้วก็จะโค้งขวาลงไปวิ่งในแอ่งกระทะมวกเหล็กครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเส้นทางในปัจจุบัน อ้อมแล้วก็ต้องวิ่งกลับขึ้นมาใหม่ด้วยครับ ทางยกระดับใหม่ก็จะข้ามแอ่งกระทะมวกเหล็ก แก้ปัญหาที่ไม่ต้องลงไปวิ่งอ้อมเลย ทางยกระดับมวกเหล็กหากอนาคตเปิดให้บริการแล้ว รถไฟวิ่งออกจากอุโมงค์ผาเสด็จและอุโมงค์หินลับ ก็จะขึ้นทางยกระดับนี้ต่อเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนั่งรถไฟสายอีสานประจำเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะเห็นทางยกระดับนี้ทุกครั้งที่นั่งรถไฟผ่านแถวมวกเหล็กเลยนะครับ อ่า บางท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นของรถไฟความเร็วสูง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นของรถไฟทางคู่ครับ ของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยอยู่ระหว่างการทำฟุตติ้งหรือว่าทำฐานรากกันอยู่ครับ ของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะปักข้างๆตอม่อของรถไฟทางคู่เลยครับ อ่า ของรถไฟความเร็วสูงจะเตี้ยกว่าของรถไฟทางคู่นิดนึงครับ อ่า ก็แล้วก็จะวิ่งคู่ขนานไปกับทางยกระดับมวกเหล็กของรถไฟทางคู่เลย ตอนนี้ขบวนรถไฟก็กำลังจะวิ่งผ่านสถานีมวกเหล็กครับ เนื่องจากเป็นขบวนรถด่วนก็เลยจะวิ่งผ่านไปเลย ทางยกระดับมวกเหล็กของรถไฟทางคู่เนี่ยจะสูงมากๆเลยนะครับ เนื่องจากต้องยกระดับให้สูงข้ามแอ่งกระทะมวกเหล็ก มีความสูงถึง ห้าสิบ เมตร แหม่สูงจนน่าหวาดเสียวเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็เห็นมีการเตรียมพื้นที่เพื่อทำฐานฟุตติ้งของรถไฟความเร็วสูงครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟก็กำลังโค้งขวาเพื่อลงไปวิ่งในแอ่งกระทะมวกเหล็กครับ ซึ่งก็จะต้องวิ่งลงแบบนี้ไปอีกประมาณ สี่ถึงห้า ปีเลยนะครับ จนกว่าจุดปลายของทางยกระดับจะก่อสร้างแล้วเสร็จ หลังจากทางปัจจุบันวิ่งขึ้นมาจากแอ่งกระทะมวกเหล็ก เราก็จะเห็นทางยกระดับวิ่งตรงยาวมาจากทางด้านซ้ายนะครับ แล้วทางปัจจุบันจะลอดใต้ทางยกระดับ แล้วโค้งซ้ายออกไปทางสถานีกลางดง ส่วนทางยกระดับจะเจอจุดสิ้นสุดครับ มุมตรงนี้เป็นมุมที่สวยงามมากเลยครับ เห็นทางยกระดับยาวมาจากทางด้านซ้าย ซึ่งไม่ได้มีแค่นี้นะครับ อนาคตเราจะเห็นทางรถไฟความเร็วสูงอีกทาง ยกระดับคู่ขนานกันมาอีกด้วย แล้วเราก็จะลอดใต้ทางยกระดับมาอยู่ทางด้านซ้ายครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเราจะเห็นว่าเสาตอม่อเนี่ยอยู่ทางด้านขวาของเราครับ ทางยกระดับมวกเหล็ก สาเหตุที่ยังเปิดใช้งานไม่ได้ เพราะปัญหาจากตรงนี้ครับ ที่ไม่สามารถเวนคืนที่ดินต่อได้ หากรถไฟขึ้นทางยกระดับมา ก็จะเจอทางตัน ไปต่อไม่ได้ครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่ามีอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมาปลูกที่ขวางตรงนั้นแล้วครับ ซึ่งกว่าจะเจรจากับผู้ถูกเวนคืน และก่อสร้างต่อไปเชื่อมกับทางเดิมที่สถานีกลางดงได้ ขั้นต่ำน่าจะต้องอีกประมาณ สาม ปีเลยนะครับ ปัญหาการเวนคืนส่งผลกระทบให้โครงการรถไฟทางคู่สายอีสานต้องหยุดชะงักลง เปิดทางยกระดับมวกเหล็กไม่ได้ ซึ่งก็ต้องรีบเวนคืนให้จบ แล้วรีบสร้างต่อเลยนะครับ เพราะโครงการรถไฟความเร็วสูงจะคู่ขนานมากับทางยกระดับนี้ด้วย อยู่ฝั่งนี้ครับ ต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ก่อสร้างไปกับรถไฟทางคู่ด้วย ถ้าหากล่าช้าไปมากกว่านี้ ก็จะส่งผลกระทบต่อรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับ นอกจากนี้ตามแหล่งข่าวเนี่ยครับ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ยังได้เปิดเดินรถไฟทางคู่สายอีสาน ช่วงตั้งแต่สถานีบันไดม้า ไปจนถึงสถานีคลองขนานจิตร ลำตะคองด้วยนะครับ ระยะทาง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตร รวมๆแล้วเนี่ยถ้ารถไฟวิ่งลอดอุโมงค์ใช้แนวทางใหม่ แล้วก็เดินรถไฟทางคู่ช่วงนี้ด้วย จะทำให้รถไฟสายอีสานทุกขบวนทำเวลาถึงที่หมายเร็วขึ้นถึง ยี่สิบ นาทีเลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปเมื่อสักครู่เราก็ลงจากรถด่วนที่ เจ็ดหนึ่ง สถานีปากช่อง แล้วก็รีบขับรถมาดูขบวนที่ หนึ่งสามหก ลอดอุโมงค์ผาเสด็จด้วยครับ ซึ่งก็เป็นขบวนที่สองสำหรับขาล่องเข้ากรุงเทพที่ใช้อุโมงค์ผาเสด็จ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Sky Goes Around ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ